สวัสดีท่านผู้ชมครับมาทำการบ้านหุ้นประจำวันกันนะครับก็เป็นประจำทุกวันหลังตลาดปิดเวลาประมาณนี้แหละครับวันนี้เรามีการบ้านหุ้นที่น่าสนใจตัวไหนมาฝากกันบ้างเชิญรับชมกันได้เลยครับ เริ่มการบ้านกันที่ SET นะครับ SET วันนี้ลบไปหนึ่งจุดดัชนีปิดอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบเจ็ด จุด ภาพรวมตลาดมูลค่าการซื้อขายรวมประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน กว่าล้านก็ถือว่าหนาตากว่าปกติครับวันนี้แล้วก็ในระหว่างวันอยู่ในโซนเขียวเกือบทั้งวันมาแดงตอนท้ายๆนะครับบางช่วงบางตอนสูงเสียด้วย ทรงแบบนี้ก็ไม่ใช่จะเทรดง่ายนะทรงแบบนี้ก็คือแม้ว่าจะเขียวก็จริงแต่ หาตัวเทรดยากครับแล้วก็ซื้อไปแล้วแล้ว รอมันขึ้นอ่ะค่อนข้างยากในระหว่างวันเพราะว่ามันค่อยๆ ย่อลงมาเรื่อยๆนะครับสุดท้ายแดงด้วยนะครับ แล้วก็สถาบันวันนี้ซื้อไปสุทธิ หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม ล้านครับ บัญชีหลักทรัพย์ซื้อสุทธิสองร้อยหนึ่งล้านนักทุนต่างประเทศวันนี้ค่อนข้างจะมีวอลุ่มที่หนาทีเดียวนะครับเพราะว่าจะมีการปรับ rebalance ของตัวฟุตซี่ด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ปิด ลบไปนะครับขายสุทธิไป สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก ล้านนี่ถือว่าเบามือให้แล้วนะ บางอ่าบางสำนักนะครับอาจจะวิเคราะห์ว่าเงินทุนจะไหลออกไปประมาณสักหมื่นล้านเลยซ้ำครับบางสำนักก็ประมาณสัก ห้าพัน ล้านแต่นี่ก็ไหลออกไปประมาณสัก สามพัน ล้านถือว่าเบามือแล้วนะครับทำให้ดัชนีในวันนี้อาจจะไม่เละมากนะครับอย่างที่ใครคาดแต่ก็อยู่ในโซนแดงนะครับแล้วก็เทรดยากพอสมควรนะครับ แล้วก็นักทุนในประเทศวันนี้ซื้อไปสุทธิ สองพันสามร้อยสี่สิบ ล้านครับ มาดูกราฟ SET ใน Time Frame Day ครับยังคงใช้แนวรับบริเวณ swing low เดิมครับ หนึ่งพัน กับอีก ห้าสิบหก จุดนะครับตรงบริเวณ low ของวันที่วันที่แปดเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับก็ค่อนข้างใกล้แล้วก็การเรียงของตัวแท่งเทียนเนี่ยยังคงเรียงอยู่ในโมเมนตัมเชิงลบแล้วก็ยังขาดปัจจัยหนุนหรือว่าปัจจัยที่เป็นในลักษณะของโมเมนตัมสวนขึ้นมายังไม่มีให้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนยังเป็นการลงทุนอย่างระมัดระวังและยังเป็นการลงทุนที่ยังยากลำบากอยู่ครับยากลำบากมายาวอย่างต่อเนื่องครับนะและที่สำคัญคือมันไม่รู้จะจบตรงไหนได้แค่สังเกตไปนะครับรอแท่งเทียมโมเมนตัมสวนขึ้นมามันจะมีแบบนี้ครับสวนขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยเริ่มจะมีข้อสังเกตแล้วแต่ยังไม่มานะครับถ้าหลุด หนึ่งพัน กับห้าสิบหก จุดแนวรับถัดไปอยู่ไหนเดี๋ยวเราค่อยทำการบ้านให้นะครับให้มันหลุดมาก่อนนะครับแต่แน่ๆก็มองกันไว้ที่ประมาณสักพันถ้วนกันโดยส่วนใหญ่นะครับแต่เราอาจจะหาให้ละเอียดกว่านั้นสักหน่อยนึงเดี๋ยวรอมันหลุดก่อนแล้วกันณจุดนี้ยังไม่ได้มองเกิดขึ้นในเชิงบวกใดๆนะครับมาดูหุ้นที่เรามาเป็นการบ้านในวันนี้ครับเราก็เลือกตัวที่ พอที่เป็นกรณีศึกษาได้แล้วก็ กราฟค่อนข้างชัดนะครับมาดูตัวแรกครับ Advance ตัว Advance นะครับโอ้เป็นแท่งแดงคู่เลยก็ไม่ได้เป็นสัญลักษณ์เชิงบวกเท่าไหร่นักนะครับแต่สิ่งที่ดีอย่างเดียวที่เห็นในตอนนี้บริเวณแนวรับสองหกเก้า เออยังไม่หลุดยังไม่หลุดด้วยสองแท่งเลยนะครับแม้ว่าวันนี้จะโดนแท่งเหมือนจะเป็นแท่งเกือบแฝดเลยนะครับเกือบแฝดเลย โดนแท่งแดงๆสองสองแท่งกระหน่ำใส่มาสองวันแล้วยังไม่หลุดนะครับถ้าหลุดไปไหนหลุดไปสองห้าเก้าครับโซนนี้นะครับสองห้าเก้านะใช้ swing low ตรงนี้ได้เลยครับเพราะนั้นตัว Advance ยังซื้อไม่ได้ครับแต่ก็น่าสนใจถ้ามีเหตุการณ์แท่งเขียวสวนขึ้นมาอย่างนี้สวยจะถือว่าแนวรับตัวนี้ไว้ใจได้เลยและถ้าจะสวยไปยิ่งกว่านั้นคือต้องมี Golden Cross นะแท่งอย่างเงี้ยนะครับจังหวะอย่างนี้ครับรอให้มาครับอ่ะแต่จะมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับค่อยดูกันแล้วก็แนวต้านสองเก้าห้านะครับและสามศูนย์เก้าครับ Advance ก็ยังเห็นไม่ได้นะครับ มาดูตัวถัดไปครับ KBank KBank น่าจะเป็นตัวเดียวของของเราเลยนะครับที่เราสแกนได้แล้วกราฟโอเคแล้วยืนทรงได้ทั้งวันด้วยนะครับ ท้ายตลาดจะแอบเก็บไปนิดหน่อยนะครับแอบเก็บไปนิดหน่อยนะครับทรงน่ารักก็ลุ้นหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยเราต้องออกแล้วแต่วันนี้จะรับคืนนะครับก็คือเมื่อวานเนี่ยอาจจะเป็น false signal การหลุดอะไรก็ไม่สนใจครับตราบใดที่มันกลับมายืนได้บนเส้นนะเราเราต้องเปลี่ยนทางครับเปลี่ยนทางกลับมาเอานะครับแล้วก็เราขอใช้ตัว swing low ตรงบริเวณหนึ่งสี่ห้าตรงนี้เป็นแนวออกไปเลยนะครับเพราะนั้นเราจะวัดใจณจุดนี้แหละครับว่า ถ้าผิดมันจะผิดประมาณสักห้าบาทหกบาทนะครับทุนประมาณนี้เราเรารับได้นะครับจากราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยนะครับแนวต้าน หนึ่งหกเจ็ดจุดห้า และมีแนวต้านย่อยๆด้วยซึ่งไม่หนามากนะครับแนวต้านนี้คือ หนึ่งห้าเจ็ดจุดห้า นะครับแต่จากราคาปัจจุบันหนึ่งห้าหนึ่งตรงนี้หนึ่งห้าสองเนี่ยไปหนึ่งห้าเจ็ดได้ผมก็น่าจะพอใจแล้วสำหรับตัว KBank ครับวัดใจครับนะแท่งสวนมาอย่างนี้ครับเพราะ ในคราวก่อนก็มีหลุดบ้างนิดหน่อยนะครับตรงนี้ครับแต่เมื่อวานนี้มันมันหลุดแบบลอยไปแล้วแต่มันเป็นสีเขียวไงนะครับก็ต้องออกเหมือนกันเมื่อวานนะวันนี้ก็รับคืนมานะครับไม่ไม่ได้เสียดายตรงนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราค่อย รอมัน rebound ไปโดยแท่งของวันนี้ถ้าเทียบเคียงจริงอ่ะผมคิดว่ามันคล้ายแท่งตรงนี้ครับแม้ว่าภาพแท่งแดงก่อนหน้าเนี่ยจะไม่เหมือนนะ คือแท่งที่เป็นสีเขียวและคาบเกี่ยวยาวๆตรงเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยวันเนี่ยขึ้นมาแล้วแท่งคาบเกี่ยวเนี่ย ถ้าเป็นตรงจุดนี้จริงอาจจะสวยนะครับแต่มันคงไม่ได้ไปหมดทีเดียวนะครับมันจะมันจะเห็นว่ามันจะมีย่อของมันบ้างนะครับนะก็หรือไม่ก็ประมาณแท่งนี้อ่ะคาดหวังไว้ก็เลยแบบตัดสินใจอ่าเข้าไปแล้วก็ไปลุ้นในสัปดาห์หน้าต่อนะครับสำหรับตัวตัว KBank ผมว่าใช้ได้ครับสวยนะนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่อาจจะต้องเปลี่ยนใจมาตามแล้วหลังจากที่ โดดหนีไปนะครับเมื่อวานนะครับมาดูตัวถัดไปครับ True ตัว True ยังอาการไม่ดีเลยครับยังโอ้โหยังยังคิดว่าลงได้ต่อแล้วบริเวณแนวรับของเขาเนี่ยสิบบาทสิบตังค์วันนี้ลงมาถึงสิบบาทยี่สิบแล้วขาดไปนิดเดียวเองแล้วก็ยังยังมีโมเมนตัมเชิงลบส่งมาด้วยถ้าหลุดลงไปเนี่ยนะครับ ไปได้ลงไปได้อีกนะครับตามที่เห็นนี้ก็น่าจะโอ้ เก้าบาทเลยเหรอก็แถวตรงจุดนี้ก็ได้แปดบาทกว่าด้วยแล้วก็จะมีจุดที่เบรกนี่ขึ้นอีกหน่อยครับมีสองแนว เก้าบาทยี่สิบห้านะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ใช้ใช้บริเวณแนวรับสิบบาทสิบตังค์ตรงนี้ไปก่อนนะครับตรงนี้ก็ถือว่าลงมาค่อนข้างลึกแล้วถ้าเทียบจากด้านบนตรงนี้ครับทูโดนทิ้งหนักจริงๆนะแต่ถ้าถามว่าจะให้ซื้อราคาตรงนี้เลยหรือไม่ยังก่อน เอ่อจุดสังเกตการของเราเรารอแท่งไหนเรารอแท่งเขียวสวนแบบนี้ครับแท่งเขียวสวนแบบนี้หรือ ตัวจุดโค้งตรงบริเวณก็ golden cross แบบนี้ก็ได้นะครับมันจะมาท่าไหนยังไม่รู้เหมือนกันแต่ขอแท่งเขียวสวนขึ้นมาได้เป็นแท่งแรกก่อนแล้วเราค่อยขยับไม้ขยับมือกันนะครับจะหนักจะเบากันอีกทีหนึ่งแต่ยังไม่มานะครับแต่ถ้าเป็นแท่งแดงหลุดหลุดหนึ่งอ่าสิบบาทสิบตังค์ไปเจอกันแถวบาทบาทอ่าเก้าบาทยี่สิบห้าเลยนะสำหรับทูไม่ดีเลยนะครับ อ่าแย่กว่าแอดวานซ์เนี่ยแอดวานซ์ยังแนวรับยังรับได้อยู่นะยังรับมีทรงอยู่นะแต่นี่หลุดหลุดหลุดเรียบร้อยครับทรู ดูตัวถัดไปครับ ซี พี เอฟ หลายตัวก็ก็โดนขายในช่วง เอ ที ซี นะก็คือขายมาจากของต่างชาติก็แหละนะครับที่ที่เราเห็น volume ต่างชาติหนาๆกันในช่วง เอ ที ซี นะครับก็ว่ามีการปรับปรับพอร์ตเป็น rebalance กันนะครับอ่า rebalance พอร์ตกันเอ่อแนวต้านของตัว ซี พี เอฟ อ่ะ ยี่สิบหกจุดห้า แนวต้านตรงนี้เราเคยทำการบ้านไปแล้วว่าโคตรหนามากๆนะครับผ่านยากมากๆให้ขายบริเวณตรงนี้ใครที่ดูการบ้านของเราคุณจะขายทัน นะครับแล้วตอนนี้หลุดนะครับหลุดมาตั้งแต่วันที่สิบแปดแล้วนะครับเมื่อวานก็หลุดวันนี้ก็หลุดแนวรับที่ตรงเป็นตรงบริเวณ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด นะครับตอนนี้ก็ยังไม่ถือว่าหลุด ยี่สิบเอ็ดจุดแปด นะยังไม่ถือว่าหลุดครับมีไส้โผล่มานิดไม่เป็นไร นะครับแต่มีแนวโน้มว่าจะหลุดนะครับมีแนวโน้มว่าจะหลุดส่วน ฐานถัดไปครับ สิบเก้าจุดแปด นะครับว่าแสดงว่า ซี พี เอฟ รับไม่ได้เลยครับผมว่าลงต่อ ตัวนี้ครับใครมีอยู่ค่อนข้างหนักใจแล้วก็อาจจะ ปวดหัวหน่อยนะครับถ้าปิดจอได้ปิดไปเลยนะถ้าใครมี ซี พี เอฟ แล้วไม่ได้ขายนะครับแต่ เราบอกว่าเราเราไม่มีกันแล้วนะครับตัวนี้นะก็คือหายปิดไปนานแล้วนะครับปิดไปนานแล้วปิดบวกด้วยตัวนี้ครับดูตัวถัดไปครับกราฟ ตัวกราฟนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งของตลาดที่เป็นหุ้นใหญ่นะครับหุ้นใหญ่แล้วก็ อยู่ในความสนใจของนักวิเคราะห์หลายท่านนะครับกราฟเนี่ยจะมีแนวรับอยู่ที่ สามสิบแปดจุดห้า ยังไม่หลุดด้วยแต่เป็นแท่งคู่นะครับนึกถึงไอ้ตัว Advance เหมือนกันแต่จะต่างกันตรงที่ไอ้ตัวเนี้ย มาทำแท่งคู่ตรงล่างหน่อยโซนล่างหน่อยเพราะนั้นถ้าจะให้วัดจริงๆ Advance จะดูจะดูน่าวัดใจกว่านะครับสำหรับตัวกราฟถ้าหลุด แปดสิบห้าจุดห้า ตรงไปนะ ยังมีอีกหนึ่งแนวรับตีคู่กันขึ้นมานะครับไม่ไกลกันมากครับสามสิบเจ็ดบาทถ้วนนะครับอ่ะมีสองแนวนี้ถ้าหลุดสองแนวนี้เดี๋ยวหาแนวรับถัดไปให้แต่อย่างไรก็ตามขอให้ แปดสิบห้าจุดห้า รับอยู่แล้วกันนะครับการ rebound ของเขานะครับก็จะ rebound ไปประมาณ สี่สิบสี่จุดห้า นะครับตรงนี้จะเป็นแนวต้านไปเลยหลังจากที่ เอ่อเคยมีนักทุนนะครับ รายใหญ่ท่านหนึ่งมาหนุนไปนะครับทำให้เกิด swing high ใหม่อยู่ตรงบริเวณ สี่สิบสี่จุดห้า นะไม่ไปต่อครับนี่ก็เงิบกันไปนะครับเพราะว่าตลาดค่อนข้างแรงจริงสองวันที่ผ่านมานะครับจากเหตุการณ์เมืองนะก็ฐานตะ สามสิบแปดจุดห้า ขอให้อย่าหลุดแล้วกันนะครับครับกัดฟันฟันทนลอยสักหน่อยนึงแล้วกันนะเราไม่ได้บอกว่ามันจะขึ้นไปนะแต่ณสถานการณ์ที่เห็นตรงนี้ใครที่ยังไม่ได้คัดมาตั้งแต่เมื่อวันที่สิบแปดนะฮะ ที่ไม่ได้คัดนะแต่เราคัดไปนะ คุณจะต้องกัดฟันถือตรงนี้สักหน่อยนึงนะครับนะไหนๆก็ไหนๆแล้วครับวัดใจแนวรับไปเลยนะครับเพราะรอบที่แล้วมันมันก็มาตรงนี้เราดิดนะครับสองแนวรับนี้อ่ะโอเคมาดูตัวถัดไป ที ที บี ที ที บี กลับน่าสนใจนะครับแล้วก็ถ้าใครไปดูวอลลุ่มตอน เอ ที ซี นะเอ่อต่างชาตินะครับมามาหนุนไปมาสักสองร้อยกว่าล้านหุ้นนะครับก็ไม่ไม่ไม่แปลกนะวันนี้ก็คือหลายตัวก็มีทั้งขายขายที่หนักๆเลยนะขายขายวอลลุ่มหนักๆเลยแต่อาจจะลงไปสักสองช่องนะครับช่องสองช่องสามช่องไม่เกินนี้ นะ <coughs> ครับแต่ตัวนี้โดนหนุนขึ้นมาทำให้ปิดโดดขึ้นมาสักสองช่องถ้าจะไม่ผิดนะทำให้บริเวณแนวรับ หนึ่งจุดแปดเจ็ด กลายเป็นแข็งไปเลยครับแข็งไปเลยนะน่าสนใจถ้าวันจันทร์ออกอาการเขียวได้แบบนี้จะสวยนะแต่ถ้าออกอาการแดงแล้วหลุดแสดงว่า ไม่ไม่ไม่ควรละนะครับไม่ควรละนะครับโอเครอดูอีกหนึ่งแท่งนะกันวันนี้ก็ยังยังไม่ไม่ได้เข้าไปครับยังไม่ได้เข้าไปเนื่องจาก ก่อนที่จะเกิด เอ ที ซี อ่ะมันมันไม่ชัดมากนะครับแท่งมันจะค่อนข้างเล็กเราเราจึงไม่ได้มองว่ามันเป็นแท่งสวน แล้วก็ในช่วง เอ ที ซี โดดมาสองช่องครับ เอ่อเทียนก็ยังไม่ไม่ได้ใหญ่มากนะก็เลยยังไม่เอาดีกว่านะครับแต่แต่เล็งๆไว้ว่าเออแนวรับมันก็ใช้ได้นะออกอาการเดียวกับตัว Advance เหมือนกันที่มาใช้บริเวณแนวรับเส้น อี เอ สองร้อยวันตรงเนี้ยอยู่ในตอนนี้ยังรับอยู่แต่หลุดไหม นั่นก็เป็นคำถามที่อยากรู้กันเหมือนกันนะก็เลยยังไม่ได้กล้าทำอะไรนั่นเองนะยังไม่ผีผามแต่เล็งๆไว้ก่อน ดูตัวถัดไปครับ ซี ซี อี ที สาวก ซี ซี อี ที นะ วันนี้ไม่เอาเดลต้ามาทำการบ้านเพราะเดลต้ามันออก sideway นะ ออก sideway ก็เลยกราฟก็เลยอาจจะไม่ไม่ได้เป็นกรณีศึกษาที่ดีเท่าไหร่นักแต่ตัว ซี ซี อี ที กราฟลงมา จนมีฐานใหม่แล้วผมว่าฐานใหม่ของมันเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สี่ สี่จุดเจ็ดหก นะครับแล้วก็ฐานลึกมีอีกฐานอีกหนึ่งอีกหนึ่งฐานนะอยู่ที่ สี่จุดสี่ เอ่อการปิดขึ้นมาได้เขียวของวันนี้ ดูกลายเป็นเป็นมีความน่าสนใจไปเลยแค่น่าสนใจก่อนแต่ยังไม่ได้ลงการ ทำการลงทุนนะครับถ้า ซี ซี อี ที มาผมว่าเดลต้าก็มาเดลต้ามัน sideway รอแล้วแต่ตัวนี้เพิ่งจะตั้งหลักของตัวเองได้ถ้าในวันจันทร์ออกอาการแท่งเขียวแล้วยืนได้ประมาณนี้นะยืนได้ประมาณนี้จะสวยนะครับแล้วการดีดในรอบนี้ถ้าดีดได้นะจะไปที่ ห้าจุดหกห้า ประมาณนั้นห้ากลางๆนะครับแต่ยังไม่มาตอนนี้ยังไม่มามันก็มีโอกาสที่จะแดงหลุดมาอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับเพราะนั้นเรายังไม่ทำการใดๆในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเกิดแท่งเขียวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีเหมือนกันวันนี้นะสำหรับตัว ซี ซี อี ที ก็เอาไว้จับตามองในสัปดาห์หน้าต่อไป จุดที่อยากรอของตัว ซี ซี อี ที รอแท่งแบบนี้ครับ อาจจะเป็นแท่งเล็กก็ได้แต่ให้เกิดขึ้นหลังจากเกิด Golden Cross ครับสองแท่งแบบนี้ก็ได้หรือแท่งนี้ก็ได้ก็ยังทันแท่งแท่งที่สมบูรณ์ที่สุดในรอบก่อนคือแท่งนี้นะ แท่งนี้ก็คือนอกจากอยู่หลัง Golden Cross ของเส้น อี เอ็ม เอ แล้วสั้นๆห้าวันกับสิบวันแล้วยังยืนเหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อยวันด้วยนี่คือเป็นการซื้อแบบเต็มๆเลยนะไอ้แท่งเนี้ยเพราะฉะนั้นในจุดนี้จะแตกต่างกันไปก็คือไปช้อนมาจากใต้เส้น อี เอ็ม เอ การไปก็คือต้องให้มองว่ามันไม่ผ่านเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยวันไว้ก่อนนะครับแล้วก็รอแท่งสวนแท่งสวนแล้วหุ้นตัวนี้ถ้าเขากระดึงเขากระชากขึ้นมาจะค่อนข้างกระชากแรงหลายเปอร์เซ็นต์นะครับมันเป็นไปได้ที่จะมีแท่งเทียนที่ยาวเท่าๆวันนี้นะครับแล้วยืนตอนเนี้ยเป็นมันก็มีความเป็นไปได้ไม่ใช่ไม่มีไม่มีนะครับก็เอาไว้ดูถ้ามาเมื่อไหร่เราค่อยจัดแล้วกันนะครับสำหรับ ซี อี ที ผมมองว่ามันเห็นฐานแล้ว แต่ทั้งหมดนี้ถ้ามันผิดแผนนะครับหลุดฐานแรกอ่าหนีหรือบางคนหนีไม่ทันหลุด สี่จุดสี่ ก็ต้องหนีเหมือนกันนะครับโอเคให้มุมมองไว้ประมาณนี้ตอนนี้ก็เล็งๆไว้เหมือนกันครับสวยไปอีกแบบมาดูตัวถัดไปครับ บี ซี พี บี ซี พี โอ้ลงเหวยังลงเหวอยู่นะครับ บริเวณแนว แนวรับเดิมก็หลุดไปเรียบร้อยครับ สามสิบ สามสิบสามจุดห้า นะครับ นะ สามสิบสามจุดห้า แถวๆนี้นะอาจจะขีดขีดไม่ตรงมากนะครับแถวๆนี้เลยครับหลุดนะครับหลุดนานแล้วแล้วก็แนวรับถัดไปอยู่ที่ สามสิบบาทถ้วนวันนี้ก็ลงไปที่สามสิบนะครับแล้วดีดกลับขึ้นมานะครับเดี๋ยวขยายกราฟหน่อยอาจจะมองไม่เห็นกันนะครับ จะบ่นว่าไม่เห็นกราฟนะครับ ขยายให้ใหญ่ขึ้นได้ชัดนะครับ โอเคแค่วันนี้ก็ลงไปที่สามสิบพอดีครับแล้วเราดีดขึ้นมาได้หน่อยนึงแสดงว่าแนวรับสามสิบทำหน้าที่อยู่หน่อยแต่แข็งแรงไหมไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นไม่ได้แข็งแรงมากนะครับมาดูแนวรับถัดไปก็คือ ยี่สิบหกบาทห้าสิบโอ้แสดงว่ายังไม่รับดีกว่า บี ซี พี น่ากลัวนะครับตรงอย่างนี้นะครับ และแนวรับยังไม่แข็งมาดูตัวถัดไปครับ จี พี เอส ซี ทำไมวันนี้หาหุ้นเขียวๆยากจังเลยอะไรเงี้ยถึงว่าสวยๆนะ แต่เท่าเท่าที่เห็นก็มี K-Bank กับตัว ที ซี อี ที นะที่พอจะเข้าแก็ปอยู่บ้างนะครับตัวอื่นไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะไม่ค่อยจะเท่าไหร่ ฐานของตัวนี้ถัดไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกบาท ลงต่อนะครับ จี พี เอส ซี แล้วลงอย่างสมบูรณ์ด้วย นะครับลงแบบไม่ไม่รู้จะมองมุมไหนมันจะขึ้นนะครับนะมันโค้งลงจริงๆนะครับ ไม่ไม่สวนเทรนด้วยนะครับแล้วก็ฐานอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสี่ครับโค้งลงมาเรียบร้อยอ่ะได้อยู่โอโซแล้วแต่แต่ยังไม่เจอจุดกลับนะครับจุดกลับจะให้มีให้เห็นเองก็คือแท่งแบบนี้นะแท่งแบบนี้รอแท่งแบบนี้ดีกว่าตอนนี้มันคว่ำไปก็ปล่อยไปก่อนครับใครที่มีอยู่ก็ เอ่อคัดตอนนี้ก็ ยังไม่แนะนำแล้วกันนะครับเพราะมันใกล้เส้นแนวรับมาแล้วนะครับไม่รู้ว่าดีดได้ไหมนะครับแต่ถ้าคัดต้องรับต่ำนะครับต้องรับต่ำ จี พี เอส ซี แต่จุดหนีจริงๆอ่ะมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบสามนะครับสิบสามมิถุนาที่ผ่านมานะครับตัวนี้ก็ ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอสร้างฐานใหม่แล้วดีดนะครับสำหรับตัว จี พี เอส ซี ถัวก็ยังไม่ได้ด้วยราคาแท่งปัจจุบันเนี่ยไม่ได้นะครับมาดูตัวถัดไปนะครับ บี เอ เอ็ม ตัวนี้เกิดการพักฐานครับและคิดว่าน่าจะพักมาที่ฐานเดิมคือหกบาทสิบตังค์ครับอาจจะไม่ถึงทีเดียวหย่อนๆก็แล้วแต่นะครับแต่ยังลงต่อนะตรงนี้ลงต่อ ฐานถัดไปถ้ากรณีเลวร้ายหน่อยห้าบาทเก้าสิบ ลึกๆหน่อยลึกๆหน่อยนะครับลึกๆหน่อยก็ ห้าบาทเจ็ดห้าแสดงว่าหลักจากราคาปัจจุบันเนี้ย น่าจะไม่อ่าไม่ลงไปถึงห้าต้นๆอ่ะลงอย่างเก่งห้ากลางๆสำหรับตัว บี เอ เอ็ม นะแต่แต่แนวต้านบริเวณ หกบาทเก้าสิบหนามากนะหกบาทอยู่ใกล้ๆเจ็ดบาทตรงเนี้ยหนามากนะครับน่าจะผ่านได้ยากและยากเลยถ้ามันขึ้นรอบหน้ามันขึ้นมาแถวใกล้ๆเจ็ดบาทอีกอาจจะต้องพิจารณาขายนะครับ ก็แต่มันยังไม่ขึ้นนะมันไม่ได้ขึ้นหรอกนะครับต้องไปที่ฐานไม่เส้นใดก็เส้นหนึ่งในสามเส้นเนี่ยแล้วก็ไปไปฟอร์มตัวมาใหม่นะครับเขาเรียกว่าทำฟอร์มทำฟอร์มขึ้นมาใหม่มาดูตัวถัดไปครับ บี ที จี ครับ ใครที่มีอยู่ เอ่อ คือท่านใจเย็นเกินไปอ่ะนะครับความจริงสัญญาณมันไม่ดีตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดแล้วความจริงเอ่อ บี ที จี อ่ะไทยที่ไปรับมาแถวเขียวตรงเนี้ย ก็ต้องรู้ตัวตั้งแต่หลุดบริเวณยี่สิบสองบาทละยี่สิบสองบาทสิบตังค์แล้วเนี่ย ถ้าไม่ทันจริงอ่ะวันที่สิบเจ็ดนะครับหลุดเส้นนี้ก็ต้องออกเหมือนกันไม่รู้นะครับแท่งไม่มีแท่งไหนสวนมาเลยครับนะมันควรจะต้องออกไม่แท่งใดก็แท่งหนึ่งอ่ะคนที่มีนะแต่ผมไม่ได้มีนะไม่ได้มีนะครับสำหรับตัว บี ที จี นะครับฐานของตัว บี ที จี สิบเจ็ดจุดแปด นะครับแล้วก็บริเวณ แนวรับอีกหนึ่งแนวตรงบริเวณ สิบเก้าจุดห้า ตรงนี้ไม่อยู่แล้วนะครับวันนี้ปิดเต็มแท่งไว้ลงต่อครับ ลงต่อแม้ว่าหุ้นถูกแล้วนะครับแต่ระบบของเราเราไม่ซื้อหุ้นตรงแดงแน่นอนเนี่ยเราไม่ซื้ออยู่แล้วครับ ถ้าใครดูรายการของเราจะเห็นว่าเราจะซื้อแท่งตรงนี้ครับ ตรงนี้แท่งเทียนโมเมนตัมที่เกิดขึ้น อ่าเอาถ้าเอาสมบูรณ์จริงคือหลัง Golden Cross นะครับแต่ตรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ นะครับนะเนี่ยต่อให้ต่อให้มีแท่งเทียนโมเมนตัมสวนขึ้นมาเราอาจจะแย่เบาๆนะครับแล้วเราไปหนักตรงหลัง Golden Cross อย่างเงี้ยเนี่ยมันก็ไปมาได้แต่นี้ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ครับดูกราฟผมจะเข้าใจเลยว่าผมเข้าตรงไหนจุดไหนนะอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับเอามาดูตัวถัดไปครับ ออร่าไอ้ตัวนี้เลยครับที่ เล็งไว้เมื่อวานเล็งไว้แล้วเป็นไงวันนี้เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเลยเพราะว่า ในส่วนหนึ่งแหละเหตุที่ไม่ได้เข้าไปเลยวันนี้ในตัวนี้ครับด้านไปเปิดโดดแน่นอนผมเป็นนักลงทุนที่ไม่เข้าหุ้นตามราคาโดดอยู่แล้วนะครับปิดอ่าเมื่อวานปิด สิบห้าจุดสอง ใช่ไหมเราเราไม่ได้ไม่ได้ห่อมาด้วยนะครับปิด สิบห้าจุดสาม นะวันนี้โดดไปเปิดที่ สิบห้าจุดห้า ผมไม่เอานะ โดดไปสองช่องก็ไม่เอาแต่ถ้าโดดช่องเดียวก็ไม่แน่จะถือว่าราคาต่อกันอยู่สุดท้ายก็เปิดเสร็จหลังจากนั้นก็หาทรงไม่อยู่ครับโดนตบลงมาเรื่อยๆแล้วการยืนแท่งเทียนแบบนี้โอเคคุณยืนอยู่ในแนวแต่สีไม่ใช่ สีนี่ความยาวแท่งเทียนนี่แทบจะเท่าของเมื่อวานเลยนะครับแล้วก็ถือว่าโดนคืนมาหมดแล้วแสดงว่าตัวนี้ไม่ไป ไม่น่าไปแล้วนะครับไม่น่าไปเว้นแต่ผมจะปรับอ่ามุมมองอีกทีนึงถ้ามีไอ้แท่งเขียวเหมือนเดิมนี่แหละอย่างเงี้ย เหมือนเดิมเลยแต่ต้องยืนตรงนี้นะยืนยืนอย่างนี้นะครับยาวเท่านี้เนี่ยยาวประมาณนี้ยาวนิดเดียวก็ไม่ให้นัยยะนะครับต้องยาวเท่าแท่งนี้ครับอย่างเงี้ยผมถึงจะมองว่าไปต่อและจะไปแบบสลับแดงเขียวแต่ตอนนี้ผมมองว่าเขาทิ้งหมดแล้วนะเขาทิ้งหุ้นไปแล้วที่ที่ที่เขาเก็บมาเนี่ยเพราะว่าแท่งนี้ค่อนข้าง ค่อนข้างยาวแล้วก็ ดูเหมือนตบทั้งวันอ่ะใครใครเคาะปุ๊บตบตบตบอะไรเงี้ยนะครับตัวนี้ไม่น่าจะไหวนะครับสำหรับตัวออร่านี่คือ ข้อดีของการดูไว้ก่อนนะหมายถึงว่า ถ้ามันออกอาการปิ่มๆอะไรเงี้ยไม่มั่นใจให้รอดูแท่งเทียนต่อเนื่องคือแท่งอย่างนี้นะครับถ้าแท่งนี้ออกมาเขียว โอเคไปได้แต่ถ้าออกมาแดงแสดงว่าของคุณไม่ต่อเนื่องแล้วนะครับแสดงว่าตัวนี้ฟอลไปครับฟอลไปเลยนะแต่ไม่เราไม่ได้มีหุ้นนะครับเพราะอย่างที่เราบอกเมื่อวานเราก็ไม่ได้ซื้อเพราะว่าเราเห็นท้ายตลาดนะครับมาดูตัวถัดไปครับ พี อาร์ ไนน์ พี อาร์ ไนน์ นี่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นโรงพยาบาลที่ฟอร์มดีที่สุดในปีนี้นะครับตัวไหนกราฟก็สู้ตัวนี้ไม่ได้นะตามที่เห็นตัวนี้สามารถเหนือเทรดอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อยวันได้แล้วก็แกว่งตัวแล้วแต่จะจับรอบอะวันนี้แท่งสวนขึ้นมาค่อนข้างน่าสนใจ นะครับสิ่งเดียวที่ยังไม่มีก็คือ Golden Cross ยังไม่มีการเทรดเข้าไปวันนี้เป็นเทรดแย่ๆได้นะครับนี่ก็คือลุ้นการกลับตัวรอบใหม่ของเขา จุดที่อยากให้เห็นนะอ่าอยากให้มีนะครับคือประมาณสองแท่งนี้ครับมีแท่งแรกคือเริ่มเริ่มที่จะบีบแล้วก็มีแนวโน้มที่เกิด Golden Cross ครับเส้น แท่งนี้คือโอเคผ่านไปได้เรียบร้อยเนี่ยซื้อเต็มๆ พี อาร์ ไนน์ ในรอบที่แล้วผมว่าหลายคนนะได้กำไรจากตัวนี้ครับว่าเราก็ทำการบ้านอยู่เป็นประจำเลยนะรอบนี้เริ่มก่อตัวขึ้นมาใหม่แต่ยังไม่สมบูรณ์นะครับต้องเข้าใจมีโอกาสที่จะฟอลได้อยู่เหมือนกันนะครับโดยหลุดยี่สิบสามต้องต้องหนีนะครับหลุด swing low ของเมื่อเมื่อวานเนี่ยนะครับ ถ้าในวันจันทร์เกิดอาการแท่งเขียวเรียงได้อย่างนี้ต้องตามนะครับต้องตามถ้ามันเขียวได้นะจะจะรอดูทั้งวันก่อนก็ได้ไม่ผิดนะครับรอให้มันปิดเต็มแท่งอะไรเงี้ยโอเคถ้าเขียวไปแต่ถ้าแดงไม่เอา นะครับนะโอเคขอให้มาฟอร์มเดิมนะสำหรับตัว พี อาร์ ไนน์ ก็เล็งไว้ก่อนนี่เป็นเป็นหุ้นที่อาจจะไม่ได้เป็นกระแสในวันนี้ครับ volume ก็ไม่ได้หนามากแต่ ผมว่ากราฟค่อนข้างน่าสนใจนิดหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้อ่ะรอดูสำหรับตัว พี อาร์ ไนน์ วันนี้ผมก็ยังไม่ซื้อนะด้วย volume ที่มันน้อยเกินไปนะครับก็เราผมก็เลยแบบยังไม่มั่นใจ รอดูก่อนนะครับก็หาได้ประมาณนี้ครับการบ้านนะครับก็คือพยายามจะหาแล้วมันสวยได้ประมาณนี้ก็อย่าลืมเอาหุ้นที่เราไปกันบ้านวันนี้ไปเทียบกับตัวอื่นที่ท่านสนใจอ่ะกราฟอาจจะคล้ายกันนะครับปลายกราฟอาจจะโค้งงออะไรคล้ายๆกันนะครับแท่งเทียนอาจจะยืนตำแหน่งคล้ายๆกันก็ไปปรับประยุกต์ได้นะครับต่อยอดได้และเกิดประโยชน์สูงสุดและปัจจัยอื่นก็สำคัญเช่นกันอันนี้เป็นเชิงเทคนิคนะครับแล้วก็เป็นเทคนิคที่ค่อนข้างจะเรียบง่ายนะครับไม่ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับท่านอาจอาจจะไปทำให้มันซับซ้อนขึ้นก็ได้ทำให้งงอะไรเงี้ยนะดูรายละเอียดเพิ่มขึ้นต่างๆปัจจัยอื่นด้วยก็จะทำให้ ปิดความเสี่ยงต่างๆที่เราไม่ได้กล่าวถึงได้มากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์นะครับผมบอกว่าดูจบแล้วก็กด Subscribe ช่องของเราครับ ใกล้จะครบห้าใกล้จะถึงครับไม่ถึงยังไม่ใกล้ครบหรอกใกล้จะถึงภายขอให้ถึงภายในปีนี้ในการ ห้าหมื่น sub นะครับช่วยกันกดนะครับใครไม่กดติดตามแล้ววันนี้ขอบคุณทุกท่านแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ